ลูกพี่น้องจอดรถซื้อไหม มีคนดุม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 อยู่แถวม่านเนี่ย
โอ้ดีขนาด
หูดีขนาดเลย แบบมาพอเมื่อกี้มาแอบเบิ่งกันบ่มีคนมาแอบเบิ่ง ปากเด้อพอดับเครื่องนั่นไปต้องลง สิว่าผู้ใดมาเลยเสียงรถต้องปาก
ของลีลาเนาะ
คุณยาย
หันหน้าไปหาแล้วเขาซอกกล้องให้พุ่นน่ะ
น่า
คุณยายจ๋า
มาแล้วไอ้ไก่มันกิน
แล้วฟังเสียงอยู่ผู้ใดเนาะ
ได้ยินบ่ล่ะ
ยายจ๋า
บัวกับหัน
เออเดี๋ยวหาบ่เห็นเออ
ไปทางคุณละสิได้ยินสิยินของเขา
เห็นผู้ใดแบบอยู่ผาม่าน
ไปทางเหรอ
ฮะ คุณยาย
รถไม่อ้ายมายายไว้
ไอ้โอ้
มาตามมายาย
ป้าหนาวบ่น่ะ
อลิเติ้ล
อลิเติ้ลอะไรไม่อลิเติ้ลแล้วเสื้อหนาขนาดนั้น
สองคืนครับ
ไผ่
มันชินแล้วครับ
อังย่าไม่สบายเหรอ
no
โน่อะไร
ทำไมเสียงเป็นอย่างนั้นอ่ะ
ก็ไม่สบายนะสิเป็นหวัดไม่มีต้มอึ่งแอมหมูหัวกิน
ทำไม เหรอไข้หวัดใหญ่บ่ เป็นโควิดบ่เฮ้ยโควิด
บัว บ่ไม่โควิดเดี๋ยว
เป็นหยัง
จะโคกี
โคจี
ย่างเลาะหลายบ่
แต่ว่าเป็นโควิดเด้อย่าน
ย่างเลาะหลายคนบ่
เราแฮปโควิดแฮปอะไรโคกี
ลอง เดี๋ยวมาสำรวจเท้าน้องสาวเธอดินี่เอาเท้ามาให้
ตีน
ทำไมอ่ะ
ดูสิ
มาเด็กมันตำรวจแต่เท้านี่ล่ะ
เท้าหน่อยสิ
ขาวปื้อปื้ออยู่พี่น้อง
มาเลย
ซื้อหินสมมาฝากบ่ล่ะเสียมาถูให้มันขาว
โอ้ยรุ่นนี้ว่าต้องหินโสมน้ำคัดกับขาวน้ำล่างกับขาว
หินสมบ่ได้บ่
ตะบูล่างกับขาวลงมาเร็วๆเปลี่ยนสภาลงมาอาบน้ำเดี๋ยวนี้
ว้าว
เร็วๆจะพาออกข้างนอก
เหรอ
เอ
ไปทำอะไร
อบ่ต้องถามดอกว่าพาไปขายดอกขายบ่ได้ราคา
ว้ายเอาไปแลกไข่ขี้เกียจได้อยู่ด้วยเหรอ
ใครขี้เกียจเขาก็บ่เอาสมัยนี้
ว้าย
ไปแล้วอีหลานไปเปลี่ยนสภามาอาบน้ำ
ครับผม
ครับรอเร็วไปขัดเท้าขาวไปเร็ว
ครับผม
ครับ
อันจะว่าเอาไปแลกไข่ขี้เกียจได้แลกบ่ได้เด้
โอ้บ่แลกบ่ได้แลกบ่ได้
มีแต่อันแม่ค้าเขาห้างจะว่าโอ้ยบ่ได้ดอกอัน
โอ้ยผมก็ยาวแล้วหัว
ย่านอันไข่ขี้เกียจ
อังย่า ผมก็ยาวงอกกะออกวะเนี่ย
อดสว่า
อดซะว่าอะไรต้องทำสีผมแล้วนะไม่ได้แล้วนะเนี่ย
อดสว่า
อดซะว่า
แม่อยู่พี่จุ๋มผมมันส่วนใหญ่มันงอก
มันงอกเอ้ยกับพึ่งยอมมานี่ ไปเร็ว
ครับผม
อาบน้ำลงมาแล้วใส่แมสด้วย
At the moment
เดี๋ยวเอาบัตรมาฝากเอ้ยโอเคโอเค
go shower go shower
โอเค go shower now
อัน องค์นี่เดี๋ยวบ่
ได้เบิดมาแต่มีน้ำ
อันรุ่นประหยัดด้วยล่ะ เพราะว่ามันบ่มีเงินจ่ายค่าน้ำมันอาบเมียองค์นี่ล่ะ
ไปเร็ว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 สิบ่ได้อาบข้าจะบอกอยู่นี่ล่ะไป
ได้บ่พี่น้อง ครับผม
เอาบัดนี้เอา
สีสักสีเบิด
เสียศักดิ์ศรีสเก่งแตกดูตั้งหลายมือพี่น้องเอ้ย ขันเอ้ยเพราะว่าบอกให้อาบน้ำก็บ่รู้ว่าเจ้าของเก่งแตกดู
เอาแล้ว เอาแล้ว
กางเกงแตกดูคือเกงขาดเป้าค่ะกางเกงขาดเป้าค่ะ
แม่ นี่เหรอบอกแล้วมัน อยู่เครื่องหนึ่งที่พี่จุ๋มเครื่องบกเครื่องน้ำ
กางเกงขาดเป้าตั้งหลายวันนะคะ ถ้าพี่ไม่มา พี่ไม่บอกให้อาบน้ำก็ไม่
เขาบอกมาฝาก เขาบอกมาฝากแต่พี่จุ๋ม
เอายังมาฝาก
ส่งอ้าวกล้องเดี๋ยวถ่ายสองใส่จริงๆได้มันเห็นหำขบวนเราสิ
หลักทายเนาะ
มันทำแปลกหรือเปล่า เว้ย
18 บวกนะคะคลิปนี้18 บวก
โอ้ยยายนี่แม่ไม่ทำแปลกเราตีท้ายก็ได้
เอา
เอาใส่ชุดนี้ดีกว่าพี่จุ๋ม
ก็ ว่ารักทายสิหูสิแบบ
พี่จุ๋ม
จ้า
อันนี้ซะโอ้ยนี่เสือแล้ว
อันไหน เออ
พี่จุ๋มจะทำงานพวกนี้ไหม
เจ้าของก็ไปออกจากกล้องค่ะแม
มันเสีย่คนขี้ไล่กว่าบ้าคนใส่สูงแตกดูออกของเลย เอาไข่นาวแล้วคอยรู้ด้วยว่ามันแตกดูไหม
อุ้ยอายคนเนาะว่าเขาเห็นหรือเบิดระบอก ไทยบ้านไทยครัว
เสียชื่อเสียง
เสียชื่อเสียงคนสวยคนงามเบิดเนาะพี่น้อง
บ่สวยเด้อ มันสิสวยในแดดออกเลยย่ายนี่ก็ได้
เออ อันนี้น้ำอะไรเหรอน้ำกินเฉยๆนี่เหรอ
ครับผม
ขออนุญาตเทเด้อ
เท่อย่างผม
โอ้ยเบิ่งผืนห้องเธอในหญิง ถูดีกว่าไม่ถู ทำดีกว่าไม่ทำ
คนขี้ไล่
ถึงทำไม่สะอาดเลยแต่ก็เอื้อย่านคือ
คนขี้ไล่อย่างเสีย
บ่เก็บนี่คันมัน
เป็นไงขนาดเกียรติที่เก่าอยู่
คันบ่เก็บนี่เอื้อย่านงานเอื้อยสิงอกอะนะมันจะเป็นดินพอกหางหมูนะ
โอ้
เห็นบ่เที่ยวก่อนที่เอ้มาเก็บของตัวนั่นตั้งเดือน ว่าเป็นเดือนบ่ก็สิแล้ว
เงินแดง
โอ้ยห้องว่ามันเหียงลูกเอ้ยสุสานคนเป็น
เดี๋ยว
รู้จักไว้สุสานคนเป็น
เดี๋ยวความจริงมาแล้ว
ทำเท่าที่ทำได้แล้วพี่น้องเอ้ยนี่นี่นี่เห็นบ่นี่เนี่ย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  โอ้ทำเท่าที่ทำได้
เป็นคนพ่อได้กินกาแฟ
เออคุณน่ะ ที่นอนเพิ่นน่ะพับเนี่ยเด้อหญิงผ้าห่มแม่กองไว้งูสิมาหมุนอยู่บ่ฮู้เรื่องนี่หั่น
โอ้โอ้โอ้ คนสกปรกอย่างเสียพี่จุ๋มเนี่ยก็สกปรกคือเก่าแล้วว่า
โอ้ยก็หัวเจ้าของสุกปรกกับปรับปรุงเพิ่นว่าย่าง
สกปรกแต่รักสะอาด
พับไว้พับไว้เดี๋ยวมันก็คุมไว้ บ่แม่นกองอยู่ในก็กองไว้สั่นบ่ได้เด้อ
เอาพี่จุ๋มถือทางบ่
ได้บ่เป็นหยัง
เอาพออันน้ำไม่หน่อยๆไหม ก็ได้อาบน้ำ
ป๊าดฝุ่นอังย่า
ก็บอกเครื่องดูดฝุ่นมันพี่จุ๋ม
มันขาเอ้ยมาถูให้บ่นี่
บ่ละ
โอ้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 
บอกเครื่องดูดฝุ่นมัน
เบิ่งดูนี่เบิ่งดูนี่อันเนี้ยอันนี้ไม่ผ่านนะคะ QC ไม่ผ่านค่ะ
เราจะไปทิ้ง
ไม่ใช่ไปทิ้งค่ะพื้นค่ะ
อ๋อ
อยากถอดปลั๊กก่อนไอ้เสียน้ำราดไม่สิถือปลั๊กไฟ ทีนี้ ออกทีนี้เธอเอาพัดลมออก
โอ้ย
เร็ว
อัน
ยกพัดลมออกเอาเทน้ำราดไปเอื้อยก่อนเลยเดี๋ยวเอื้อยสิมาเช็ดกลับมาจากนั่นผ้าตัวไปข้างนอกก่อน
เอาไปใส่พี่จุ๋มเนาะ
อันเอาขวดน้ำเทไปละ
โอ้ยอ้ายไปแล้ว
อันผู้ใดอยู่ข้างล่างอันมองนี่สิเทน้ำได้จ้า
โอ้ยอ้ายข่อยคนใหญ่
แม่ เทเอาน้ำเทให้พี่มีน้ำยาล้างห้องน้ำไหมแถวนี้
บอกบาคนอะไรไปจุ่ม
เออเทก่อนเทก่อน
โอ้ยเดี๋ยวสิว่าน้ำมันสักพัก
เอามา
เดี๋ยว
เอาบ่ไอ้จีลาดไปก่อนนี่กลับมาคนสิมาจัดการเนี่ย
เราคุณไปตามมัน เดี๋ยวผมสักขามาให้
เหม็นเยี่ยวพี่น้องเหม็นเยี่ยวเหม็นแห้ง เหม็นเยี่ยว
ไปตามมาคุณหน่อยก็
โอ้ยจุ่มคือบ่ใส่แมสว่ะจุ่มคือบ่แมสขึ้นมาใส่ว่ะ
ตายเนี่ยจุ่มแล้วอยู่ เป็นหน่อยว่ากูบ้ากูสาวอยู่นี่แล้วก็พาห้องห้างหลงไปแก้ ล่างมือ
ผู้ใดอยู่ข้างล่างเด้อ เอามาผงซักฟอกมา เธอเบิ่งพี่น้องล้างพื้นเสร็จแล้วล้างพื้นเสร็จแล้วจะพามันออกข้างนอกเด้อสิตามแผนที่จะขึ้นรถ บ่มีหม่องนั่ง ได้ยังผงซักฟอกน่ะ
ครับผม
มาสิลาดไปมันเปื่อยๆไป พากลับมาเอ้ยก็สิ
เอาไงเอา
เออเอาลงไปน้ำ
ครับผม
เว้ยมันก็เป็นก้อนยิง มันโดนน้ำอ่ะนี่
แม่หนูมันอยู่ในห้องน้ำไหมพี่จุ๋ม
โอ้ยมันโดนน้ำมันโดนน้ำ
มันอยู่ในห้องน้ำ
อ่ะลูกอ่ะอ่ะหนูอ่ะ ผ้าขี้ริ้วแล้วค่ะไม่เอาแล้วค่ะ
ผ้าขี้ริ้วเหรอพี่จุ๋ม
ฮะ
นึกว่าผ้าเช็ดปากวาย เอาเช็ดปากไหมพี่จุ๋ม
ฮะเช็ดปากแกนั่นแหละ
วาย ผ้าขี้ริ้วด้วยจอเอาเช็ดปากไหมพี่จุ๋มเอาเช็ดปากแกวาย
แม่ทองแม่ แม่ หนูล่างพื้นข้างบนเด้อน้ำไหลลงไปเด้ออย่าใครกายอยู่แถวนี้ เออ
เป็นผัวเพิ่น ไอ้เพิ่น
จ้า
ไอ้เพิ่นแล้วก็ไอ้ น้องอยู่
แล้วไอ้อังยาน้ำบ่ ฮะอังยา
ผู้ใหญ่ข่อยเด้อ
ฮะ
มันไอ้ข่อยผู้ใหญ่ข่อย
เออผู้ใหญ่ติ อันบอกข้างล่างกันบอกข้างล่างมันลบอันไพ่เด้อ
ไอ้ข่อยผู้ใหญ่ข่อย
ข้างล่างเอ้ยลบไพ่ เด้อข้างล่างเอ้ยสิว่าบ่เตือนนะจ๊ะ ว่าสิแช่ไปเปื่อยๆกลับมาก็สิมาล้างว่าซั่น บ่ได้ดอกขอล้างก่อนจักครึ่งนึง
6กท เขต18กรุงเทพมหานคร ที่มันว่างอยู่เจ้าคุณก็บ่ฮู้ว่าคือกัน
สิแช่ไปก่อนพี่น้องบ่ได้เฮ็ดเบิดดอกแช่ไปก่อน ปุ๊บปั๊บหยัง สิแช่ไปก่อนพี่น้อง เนี่ย นี่ แช่ไปก่อนให้มันไปเปื่อยก่อนมันเซ็ตบ่ออก ภาพมันออกข้างนอกก่อนกลับมาเดี๋ยวไปเฮ็ดต่อไม่อ้าย
บีบีผม Help my eye stand up here
เล็ง มู เล็งมูแต่ว่าเจ้าของมันนี่บีฮอดผม บีได้รถก็ได้
เบิร์ที่ขึ้นไปวี
โอเคโอเคถ่ายเด้อเร็วๆ
ครับผม
คันเอ้ยบ่ว่าเก็บให้ก็บ่ทิ้ง โอ้ย คนอีหยังอย่ามักให้คนจมให้แหม
ความจริง
อันบ่มีดอกว่าเอกมาฮอดปัดเอกมาฮอดเอกมาหานี่ป๊าดอังย่าห้องโตคือสะอาดแท้โตคือฮู้จักความแท้บ่มีเลย
เช้านี่บอกมันไปหาซื้อข้าวมาให้
สะอาดแต่ชอบสกปรก
มันก็ว่าเห็นสองติ๊บนั้นสองติ๊บนี่บ่แม่นติ๊บกูจักติ๊บของหนึ่งของ
พุ่นน่ะ
Why?
ซื้อบักดาบติ๊บหนึ่งก็ บ่มีซื้อแต่มันบ่แม่นของค่อย
ใส่เก่ง ล่าสุด แม่ใส่เก่งไอ้เป้าแตกบ่รู้ตัว
ว่าเลยนะพี่อ่ะแตกเนี่ย
หูจงโปงอยู่ว่าป้า
ทิมแม่มันโหลดให้
ก็พี่จุ่มเมื่อคืนไปอ่ะทอเราที่ลงไปอาบน้ำ อ่ะ
พี่หูแล้วพี่
หาอย่างนี้ไหมวายว่าสิ
โอ้ยมันก็จะเห็นเบิดบ้านหรือบ่
วายบ่ละ คอยก็ฮิบอยู่คอยบ่ได้มักประเจอดอก
เว้ย จักแล้ว
เป็นรอเอ้ยมันเอ้ย
เออ
รอคอยก็บ่ได้
บ่ได้ไปนั่งคน
อันโซแตกดูแล้วพี่น้องบ่ได้ว่าเด้อ
มันบ่ได้ว่าหรอกคนย่างไปคอยบ่หนีแล้วก็
เซ็ตมือจะครึ่งกิโล
ขึ้นรถ ในท้องอันมันก็เงี้ยได้มึงมาเนี่ยได้นั่นสิกิน
อันนี้เขาผมนี่มั้
คือที่นี่น่ะ
ไปที่รอดเขาเอาเปิดเพาะ
เพราะว่าบาปน้อง
อย่าง
คือที่นี่น่ะมันไม่บอกนางคือจังได
เดี๋ยวคนนั่งใส่โอ้นั่งข้างหลังลืม
โอ้ยบาปมึงสิเฮ็ดให้เยอะไปเปิดข้างหลังเปิดประตูหลังขึ้น
ให้พนังนี่เห็นบ่
เปิดขึ้นสิบอก
โอ้ยเอาอะไรส่งแตกอยู่
กด
เกือบไปจุ่มมั้ย
กดขึ้น เอา
เอ๊ะ
ยกกองลง
เปิดกรงให้ของสิเข้าไปนั่งในกรง
ยกกองลง
อ่ะยายนี่ก็เลย
ใส่งานเลย บอกว่า ยังสิบืนขึ้นอยู่บ่มีหวังนั่ง
อันส่งแตกลูกก็บ่รู้
ยกถาดแล้วพ่อเดี๋ยวค่อยมาเอายกขึ้นใหม่
เราพี่จูมามาใส่ส่งแตก
อันเกมแกล้งน้องซื้อดอกแกล้งไม่ได้ซื้อล่ะเอออะ โอเค เดี๋ยวนะ
มาเรียนท้องจะคงกิโล
โอ้ มา
ได้เหรอ
ได้แล้ว
ไม่แต่ก็ได้ใส่กางเกงน่าจะหาที่เห็นเนาะ นี่ก็เกาจะขืนบ่
บ่มีหมองนางยังสิบืนขึ้นอยู่ เดี๋ยวมานะย่าเดี๋ยวพี่ไปประกันให้
มีบ่
ฮู้ว่าจะพาไปใส่
เอาไปโพด
โพดใส่ล่ะ
วันน้องแก้วว่ะ
หรือว่าบ่ไปเด้อไก่โพด
นี่รายการคิวสิว่าเอาไปเอาไปไก่ข่อยสิตายเบิด
เก่งแดกดูว่าตัวเนี้ย
โนครับ
<laughs>
เจ้าก็ได้
จักได้ว่าเก่งแตกดูเนาะ
คนลืมไม่ไปจุ่มส่งติด
เออ